เราไม่ได้เจอกัน1 เดือนเต็มๆนะครับแต่ก็ต้องขอ ขอบคุณขอบใจนะ ที่ท่านทั้งหลายก็ยังห่วงใยอาตมาตอนไม่สบาย ก็ ทั้งถวาย ของที่จำเป็นในการบำรุงร่างกายหยูกยา แล้วก็ไลน์มานะแล้วก็โทรศัพท์มา อันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนาด้วยนะ อันนี้หลังจากที่ หายป่วยแล้ว ก็ได้ไปที่วัดกลางบางปะมาศ พอหยุดเต็มที่เลยครึ่งเดือนใช่ไหม พอวันที่16ก็ได้เดินทางไป เป็นพระวิปัสสนาจารย์ อบรมนักศึกษาของ วิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรีสุวรรณภูมิ ก็มีอยู่ประมาณสัก300 กว่ารูปคน อันนี้ก็ได้พัก ระยะทางเดินก็ค่อนข้างไกลหน่อยร่วมกิโล ไปกลับไปกลับวันละ3 รอบ แล้วก็เดินจงกรม นำเดินจงกรมนั่งสมาธิบ้าง อันนี้ก็ เป็นกิจกรรมที่เราทำได้แล้วก็ช่วยทำ อะไรที่จะให้ความรู้กับนักศึกษาได้เราก็ให้ตามเงื่อนไขที่มี สำหรับ พอกลับมาแล้วก็ วันที่17ก็มีการสวดมนต์ นะกลุ่มของ คณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ก็มาสวดมนต์เย็นกันถวาย เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จะเป็นเวลา3 วันแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็มา เริ่มจัดปฏิบัติธรรม ในวันนี้ สิ่งที่เราเนี่ย ได้ทำไป เป็นเรื่องของ ความปกตินะเป็นความปกติของชีวิต ทุกคนมีภาระหน้าที่ต้องทำ เราอยู่บ้านเราก็ทำ ในส่วนที่เราทำทั้งงานบ้าน ดูแลครอบครัว หรือ ดูแลจิตใจตัวเอง ตอนนี้ก็คิดว่าทุกท่านก็คงนำเอาวิชา ที่ได้ ถ่ายทอดไว้ก็ได้เอาไปใช้ จริงๆแล้ว สิ่งที่จะกระตุ้นเตือนให้เราเป็นอัตโนมัติ ในเรื่องของสตินี่คือการ ที่เราต้องฝึกบ่อยๆแล้วก็ ถ้าฝึกบ่อยๆแล้ว ผลมันจะนึกได้ เป็นระยะระยะ เพราะโดยทั่วไปเราก็จะมีความเผลอครอบงำความเผลอครอบงำเนี่ย ท่านผู้กล่าวไว้ว่าก็คือมาร มองเห็นเรา พอเรามี อารมณ์อะไรต่างๆหรือว่าเรามีความเผลอก็คือความหลงนี่แหละ เราก็จะถูกมารครอบงำ เมื่อถูกมารครอบงำ เราก็อยู่ใต้อำนาจของมารใช่ไหม ความเป็นตัวของตัวเองเราก็ไม่มีแล้ว คราวนี้การที่เราจะเป็นอิสระ เป็นตัวของเราเอง จะทำให้มารมองไม่เห็น ไม่สามารถครอบงำเราได้ อันนี้การระลึกรู้มีสติบ่อยๆพอมีสติ เราอาจจะ เอาส่วนใดส่วนหนึ่งของสติปัฏฐานขึ้นมาก็ได้ เช่น นั่งอยู่ทำงานอยู่ นั่งอยู่ก็รู้ว่าเรานั่ง เรากำลังทำงานแล้วก็ระลึกรู้ว่าเราทำงาน อย่างเช่นอาตมากำลังพูดอยู่เดี๋ยวนี้ ก็ระลึกรู้ในรูปของการนั่งแล้วก็ ระลึกรู้ในอาการที่ตนเอง กำลังพูดอยู่ ในเรื่องของ อานาปานสติก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราหวนนึกถึงอานาปานสติบ่อยๆว่าต้องอยู่กับลมหายใจ พอแวบเข้ามาเราก็ อยู่กับลมหายใจสักครู่หนึ่ง อาการเผลอเดี๋ยวก็มาอีกก็เราก็ รู้ตัวก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่น ทำอย่างนี้วนเวียนวนเวียนไปนะเป็นการสะสม ความคุ้นเคย ถ้าเราสะสมความคุ้นเคยได้มากเท่าไหร่ เขาก็เป็นพลังเป็นพละให้กับเรา ในช่วงที่เรามาปฏิบัติเนี่ยมันจะมีพลัง อันนี้ก็ทำ อาตมาก็ทำโยมก็ทำให้เป็นเรื่องปกติ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้แล้วว่า ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องที่ชาวบ้านทั่วไปก็ทำได้ ถ้าเรา อ่านในพระไตรปิฎกเนี่ย เมื่อครั้งที่พระเจ้าแสดงธรรมที่ไหนที่ไหน ก็จะมีผู้ที่ บรรลุโสดาบันหรือว่าได้ดวงตาเห็นธรรมนะ เป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้แสดงว่าเป็นเรื่อง ที่ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับปุถุชนคนทั่วไป ไม่ใช่เพียงแค่ผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเป็นผู้มีการศึกษาเท่านั้น ชาวนาก็ทำได้ นะ ชาวนาก็ทำได้ชาวบ้านก็ทำได้ เพียงแต่ว่าเราครองสติ ครองสติเป็นพื้นฐานของสมาธินะ อันนี้ถ้าเรา พุ่งเป้าหมายอย่างนี้ เรามีชีวิต เหลือคนละน้อยน้อยแล้ว ถ้านับ อายุไข สมมติว่า70หรือ60อายุคนโดยทั่วไปก็80แต่เดี๋ยวนี้มาตรฐานมา70กว่าแค่นั้นเอง ใช่ไหมเราก็ไกลมาตรฐานเข้าไปทุกทีแล้ว อย่างนั้นเนี่ยไม่มีเวลาเหลือให้เรา ได้มากนัก เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยควรเป็นเวลาที่เราจะเข้าถึงธรรมะให้มากที่สุด เป็นเวลาที่เราจะต้องทุ่มเทให้มากที่สุดสำหรับเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ แล้ว ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเอง ใช่ไหมเรารู้หลักแล้วนะเรารู้หลักแล้วต้องหายใจอย่างไร เรารู้หลักแล้วต้องมีสติอย่างไร เราจะเดินยังไงให้มีสติ ถ้าเรามีเวลาพอเราก็เดินในห้องแคบๆก็ดอกบัว7ดอกก็ได้ ก็คือ7 ก้าว เดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับ หรือไม่ก็ ถ้าเรานั่ง ก็อยู่กับลมหายใจบ้าง ทำงานบ้าง ถ้าทำงานต่างๆหรือว่าใช้อิริยาบถต่างๆก็เป็นเรื่องของสัมปชัญญะนะก็คือการมีปัญญา รู้เห็น สภาพความเป็นจริงในการเคลื่อนไหวของร่างกายในทุกๆส่วน นะอันนี้ก็ กล่าวมาเพื่อ ส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เราก็จะมาปฏิบัติอีกวันหนึ่ง เราก็จะเข้าสู่การปฏิบัติ